สามขวบฉายแววเป็นซุปตาร์ในอนาคต เค้าหน้าไม่เหมือนเดิม สิบ ดาราเด็ก สามสิบ ปีผ่านไปโตมาได้เป็นพระนางรุ่นใหญ่ทุกคน เรียกได้ว่าเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วจริงๆ เผลอแป๊บเดียว ดาราเด็กที่เราเคยเห็นกันจนชินตามาตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวกันหมดแล้ว แถมยังสวยน่ารักมากๆอีกซะด้วย ซึ่งถ้าเทียบกับภาพสมัยเด็กกับตอนโตแล้ว หลายคนเห็นแล้วจะต้องอ้าปากค้างไปตามๆกันแน่นอน ก็แหมดาราเด็กโตมาสวยแต่ละคนหน้าตาเปล่งออร่าขึ้น จนแทบจำไม่ได้แบบนี้เป็นใครก็ต้องอึ้งกันทั้งนั้นแหละจริงไหมคะ ว่าแต่แฟนๆยังจำกันได้ไหมนะว่าดาราเด็กเหล่านี้เมื่อก่อนหน้าตาเป็นอย่างไร จะน่ารักขนาดไหนและโตขึ้นมาแล้วจะสวยใสกันแค่ไหน หนึ่ง โฟกัสธีรกุล ดาราเด็กสาวหน้าตาน่ารักที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ตอนนั้นใครๆก็เรียกชื่อเธอติดปากกันว่าน้อยนา ปัจจุบันนี้โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ความสวยมาเต็มสุดๆ สอง ชาเลตวาสิตา เล่นละครมาตั้งแต่ยังเล็ก ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว แถมยังดูน่ารักคมเข้มสไตล์สายฝอที่สำคัญยังสูงยาวเขาดีอีกต่างหาก พูดเลยอนาคตเป็นนางแบบได้สบายๆ สาม พิงกี้สาวิกา เธอคืออดีตดาราเด็กยุค เก้าสิบ ที่คอละครหลายคนจำได้ไม่ลืม พิงกี้เริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงเป็นดาวพระศุกร์ตอนเด็ก ในละครเรื่องดาวพระศุกร์ และได้เดินสายเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว สี่ ขวัญอุสามณี ทำงานหนักตั้งแต่ สาม ขวบกับผลงานหลากหลายเกือบร้อยชิ้น เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่ไม่เคยมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง สาวขวัญอุสามณีตั้งแต่สมัยเข้าวงการแรกๆ ซึ่งพอได้ตามส่องแล้วต้องอึ้งกับผลงานที่ยาวเป็นหางว่าวทั้งละครภาพยนตร์โฆษณา ถ่ายแบบและนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลง ละครเรื่องแรกที่เล่นคือพ่อจ๋าแม่ขาลูกรักของช่องสาม ห้า กบสุวนันท์ถือเป็นนางเอกยอดนิยมเบอร์หนึ่ง ซึ่งได้รับฉายามากมายเรียกได้ว่าสวยน่ารักมาตั้งแต่เด็กจริงๆเลยค่ะ โดยละครเรื่องดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นละครแจ้งเกิดของเธอตั้งแต่ยังเป็นสาววัยละอ่อนจริงๆ หก เก้าจิรายุ จากดาราเด็กที่ผ่านผลงานมาแทบจะทุกอย่าง จนตอนนี้โตเป็นหนุ่ม กลายเป็นพระเอกเต็มตัวก้าวมากประสบการณ์จากการทำงานในวงการมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่อายุเพียงไม่กี่ปีเขาก็ขึ้นแท่นเป็นดาราเด็กที่งานเยอะมากที่สุดในวงการ เจ็ด แน็กชาลีไตรรัตน์นักแสดงและนักร้องหนุ่มหลายคนจดจำเขาได้จากผลงานการรับบทแสดงเป็นเจี๊ยบวัยเด็กในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน วันเวลาผ่านไปจากดาราเด็กก็ได้เติบโตและมีผลงานการแสดงเรื่อยมา แปด น้องยอดยงศิลป์ ลูกชายแม่ลำยองหรือวันเฉลิมของบรรดาแม่ๆที่เป็นที่รักและเอ็นดูมาเสมอ แม้จะยังไม่มีผลงานละครใหม่ให้เราได้ติดตามแต่น้องยอดนั้น ได้เดินตามฝันการเป็นศิลปินเคป๊อปใช้ชีวิตที่เกาหลีพร้อมเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะ เก้า ริชาร์ดเกนีจากดาราเด็กตอนนี้โตขึ้นเป็นกองเข้าสู่วัย ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นหนุ่มและหล่อไม่เบาเลยทีเดียว ผู้ใหญ่ลีกับนางมาเมื่อปี สองห้าสอง กาลเวลาเปลี่ยน แน่นอนว่าริชาร์ดโตขึ้นเป็นกองบอกได้คำเดียวว่าหล่อและสมาร์ทอีกด้วย สิบ กันอรรถพันธ์ อดีตดาราเด็กที่โด่งดังจากละครจักรจักรวงศ์วงศ์